ซึ่งจากชายที่เคยถูกคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนในวันนั้น วันนี้บิ๊กโจ๊กนั้นได้กลับมาพร้อมกับภาพของผู้เปิดโปงระบบ เขานั้นไม่เพียงแต่ยื่นคำร้องต่อศาลปกครองเพื่อขอความเป็นธรรมเท่านั้น แต่ยังคงเดินหน้าต่อสู้ในเชิงข้อมูล เพื่อการเปิดเผยถึงเอกสารใหม่ๆ ที่ได้มีการอ้างว่ามีการแสดงให้เห็นถึงแรงกดดันทางการเมือง และอิทธิพลภายในของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งได้ทำให้เขานั้นได้ตกมาเป็นจำเลยในคดีเดิม หลายคนนั้นก็ได้มองว่านี่คงจะเป็นการกลับมาทวงศักดิ์ศรีครั้งสำคัญของนายตำรวจที่ไม่ยอมแพ้ เขานั้นได้ประกาศต่อสื่อว่าผมนั้นไม่กลัวใคร และจะลุกขึ้นสู้เพื่อความจริงปรากฏ สำหรับการลุกขึ้นสู้ของบิ๊กโจ๊กในครั้งนี้ มันไม่ใช่เพียงแค่การเพิ่มชื่อของตนเอง แต่มันยังเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามที่จะเปิดโปงถึงกลไกภายในของระบบข้าราชการที่หลายคนนั้นมองว่าแตะต้องไม่ได้ และนี่มันก็อาจจะเป็นเกมยาวที่เดิมพันด้วยทั้งอนาคตทางการเมือง และความน่าเชื่อถือของวงการตำรวจไทยทั้งระบบ